อ่าโอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมทำได้ทั้ง Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถทำการถอนเงินได้นะครับ ในการถอนเงินนะครับ ถอนเงินขั้นต่ำเริ่มต้นที่ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินผ่านมือถือ Android และก็ iOS กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะทำเงิน TrueMoney Wallet ตรงนี้ได้นั่นเองนะครับครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมทั้ง Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์นะครับไม่เชิญเพื่อนเนี่ยก็สามารถทำการถอนเงินได้นะทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีเลยบนมือถือ Android แล้วก็ iOS นะครับสำหรับใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับผมก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านขวามือได้นะครับผมจะขึ้นไว้ให้ในคลิปนะจะมีทั้งรูปและก็ชื่อขึ้นไว้ให้เลยนะครับสำหรับตัวแอปนะครับผมที่ใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า surveyon นะครับตัวแอปเนี่ยมีการอัปเดตเวอร์ชันแล้วก็รูปแบบของการใช้งานมาใหม่นะครับใครที่เคยเล่นของแอปนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับผมก็จะมีขึ้นไว้ให้ด้านล่างคลิปด้วยนะในส่วนของลิงก์การดาวน์โหลดแอปเนี่ยจะอยู่ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์สมัครกันได้เลยนะครับทั้ง Android iOS และก็ตัวบนคอมพิวเตอร์ก็ทำเงินได้เหมือนกันนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับก็จะมีให้เราเลือกสองวิธีนะครับหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัว Google หรือว่าอีเมลสองก็จะเป็นในส่วนของ Facebook นะครับสามารถเลือกช่องทางการสมัครได้เลยนะถ้าเรายังไม่เข้าใจในส่วนของวิธีการสมัครนะครับด้านล่างคลิปนี้เนี่ยก็จะมีวิธีการสมัครไว้ให้นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าสมัครแบบไหนอย่างไรตามคลิปวิธีการสมัครได้เลยพอเราสมัครเสร็จนะครับในส่วนของตัวเมนูนะครับจะมีทั้งหมดห้าเมนูด้านล่างนะครับเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยมีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับรูปแบบการใช้งานเนี่ยก็ดูน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเริ่มจากเมนูด้านล่างซ้ายมือนะครับอีเวนต์นะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมนะครับให้เราเข้าร่วมรับในส่วนของคะแนนเราสามารถเข้ามาทำตรงนี้ได้ในการรับคะแนนเพิ่มเติมนะครับในส่วนของหัวข้อด้านบนนะครับก็จะมีความบันเทิงกิจกรรมที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับประกาศผู้ชนะนะเราก็สามารถดูได้แล้วก็จะมีการรับคะแนนตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับนี่ครับเราสามารถเลื่อนดูได้เลยกดรับคะแนนตรงนี้นะครับผมมันก็จะขึ้นแบบนี้นะในการใช้ตั๋วนะครับจับฉลากนะครับผมเขาก็จะมีการสุ่มรางวัลตามรายละเอียดตรงนี้นะครับยอดคะแนนสะสมรวมทั้งหมดนะครับแล้วก็รายละเอียดของรางวัลนะครับอันดับหนึ่งนะครับจะได้รับไปที่ หนึ่งพัน คะแนนนะครับตามลำดับเลยวิธีการรับตั๋วชิงโชคนะครับเมื่อเราเช็คอินครบสิบครั้งนะครับผมเมื่อใดก็ตามที่คุณตอบแบบสำรวจทั้งหมดนะครับแล้วก็เมื่อถึงวันเกิดของคุณนะครับแล้วก็มีหมายเหตุให้เราเลื่อนดูตรงนี้ได้เลยนะอันนี้คือการทำในส่วนของอีเวนต์นะครับต่อมาเป็นเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของการโหวตนะครับอ่าตรงนี้เราสามารถโหวตเพื่อรับในส่วนของคะแนนเพิ่มได้นะครับก็จะมีที่กำลังดำเนินการอยู่แล้วก็มีที่ปิดไปแล้วนั่นเองนะสำหรับตรงนี้วิธีการโหวตเนี่ยก็กดตรงคำว่าโหวตได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกนะครับ แล้วก็กดโหวตไปนะ แล้วก็กดโหวตไปเลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ในการโหวตนะนะครับ แล้วก็ดูผลลัพธ์ได้นะครับ หรือว่าจะโหวตให้อันอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ครับอ่ะนี่ได้รับ สิบ คะแนนนะ อันนี้คือการโหวตก็ประมาณนี้ ต่อมาเมนูที่สามนะครับ ในส่วนของการทำแบบสำรวจนะครับ ในส่วนของตัวแบบสำรวจเนี่ยก็จะเป็นงานหลักเลยนะครับ ในการหาคะแนนและก็การทำรายได้ในส่วนของตัว surveyon นะครับ แอปนี้เนี่ยงานหลักๆ ก็คือการตอบแบบสำรวจตอบแบบสอบถามในการรับคะแนนนะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำได้เลยนะครับ ห้าสิบ คะแนนนะครับ อย่างละ ห้าสิบ นะ ในการทำแบบสำรวจการทำโปรไฟล์นะครับ อันนี้เนี่ยใช้เวลาทำ ห้า นาทีนะครับกรอกที่อยู่ปัจจุบันของท่านนะครับ แล้วก็มีการทำแบบสำรวจโบนัสนะครับ สาม นาทีรับ หนึ่งพัน คะแนน แล้วก็เป็นนำเข้าแบบสำรวจนะครับ ยี่สิบห้า นาที หกพัน คะแนนนะครับ อันนี้เราสามารถตอบแล้วก็ทำในส่วนของตัวคะแนนได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเมนูที่สี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของประวัตินะครับที่เราได้รับในส่วนของคะแนนมานะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราได้ทำการโหวตไป สอง ครั้งนะครับ ก็ได้รับมา ยี่สิบ แล้วก็ สิบ คะแนนตรงนี้ในส่วนของตัวการโหวตนะครับ ต่อมาก็จะมีในส่วนของประวัติการแลกเปลี่ยนคะแนนนะครับ ที่เราสามารถแลกไปแล้วก็จะมีประวัติให้เราดูนะครับ ประวัติการเข้าร่วมแบบสำรวจนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้ทั้งหมดเลยครับ เรามาดูในส่วนของเมนูที่ห้านะครับ ในการแลกเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของคะแนนเป็น True Money Wallet นะ มีหนึ่งรายการให้เราเลือกแลกรางวัลนะครับสำหรับ True Money Wallet ในการเติมเงิน True Money Wallet นะครับ จะต้องมี point หรือว่าคะแนนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนนเท่านั้นนะ อันนี้คือขั้นต่ำในการแลกเปลี่ยนนะครับเรากดเข้าไปที่ True Money Wallet นะครับการเติมเงินเข้า True Money Wallet เนี่ยเขามีข้อตกลงนะครับ ให้เราอ่านแล้วก็เงื่อนไขด้านล่างนะครับ คนที่จะอ่านให้เข้าใจก่อนการแลกเปลี่ยนนะครับ เมื่อเรามีคะแนนครบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วเนี่ยเราสามารถทำการแลกเปลี่ยนได้เลยครับ วิธีการแลกนะครับผมตรงด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น True Money Wallet นะครับเบอร์มือถือเนาะใครที่ยังไม่เคยแลกเลยเนี่ยก็ให้เราใส่เบอร์มือถือนะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับเราต้องมีคะแนนครบก่อนนะครับถึงจะทำการแลกได้แลกได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับขั้นต่ำในการแลกเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สามสิบ บาทนะเรากดบวกตรงด้านล่างตรงนี้ได้นะครับสูงสุดที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับหรือประมาณ สามร้อย บาทนะครับในการแลกได้สูงสุดนะแล้วก็กดแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยเมื่อเรามีคะแนนครบแล้วนะครับอันนี้คือขั้นตอนการแลกเปลี่ยนของแอป surveyon นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะมีในส่วนของเลขหกตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการสะสมแต้มนะครับในการเช็คอินนะครับสิบดวงลุ้นรับตั๋วจับรางวัลนะเราก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับเมื่อเราเข้าใช้งานนะครับส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของโปรไฟล์ข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการเช็คอินนะครับอย่าลืมกดเช็คอินนะครับในการลุ้นรับตั๋วด้วยนะเพื่อที่จะเอาไปจับฉลากลุ้นรับในส่วนของคะแนนนะครับเพื่อนของฉันนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับเราสามารถใช้รหัสการเชิญของเราตรงนี้ได้นะครับจะเป็น ยู อาร์ แอล หรือว่าลิงก์นะครับแล้วก็เป็นรหัส คิว อาร์ Code นะเราสามารถใช้ลิงก์ตรงนี้ในการแบ่งปันหรือว่าแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับสำหรับรางวัลที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนนะครับให้เพื่อนของคุณเนี่ยตอบแบบสำรวจโปรไฟล์จนถึงนะครับ พี หนึ่ง ร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ทั้งคุณและเพื่อนของคุณเนี่ยจะได้รับคะแนนอยู่ที่ สองพัน point นะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับ ข้อที่สองนะครับรับคะแนนสำเร็จนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเพื่อนของคุณเนี่ยทำแบบสำรวจทั่วไปเสร็จแล้วนะก็คือในการรับคะแนนเราสามารถรับเพิ่มได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ของเพื่อนนั่นเองนะครับก็สามารถไปทำการแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับต่อมาเรามาดูที่ตั๋วของฉันนะครับตั๋วของฉันตรงนี้จะมีศูนย์นะถ้าเราเช็คอินนะครับครบเจ็ดวันนะครับเราก็จะได้รับตั๋วตรงนี้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครเคยถอนในส่วนของ PayPal เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นบัญชี PayPal แบบนี้เนาะแต่ตอนนี้เนี่ยไม่สามารถถอนในส่วนของ PayPal ได้แล้วนะครับการใช้งานทั้งหมดก็ประมาณนี้เลยนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ